สวัสดีค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้จะมีวิธีการล้างสารพิษ หรือว่าบางคนก็อาจจะใช้คำว่าถอนคำสาป หรืออาจจะเหมือนเราอาจจะเคยสัญญิงสัญญา มาหลายภพหลายชาติ แล้วเราอาจจะเคยไปทำร้ายใครหรือใครทำร้ายเรา อันนี้จะเป็นความเชื่อส่วนตัวนะคะ เพราะว่า ช่วงที่พี่เปิดไพ่อะค่ะ ดูดวงอะค่ะ ก็จะมีลูกดวงชอบถามว่าเขาโดนของไหม เขารู้สึกแปลกๆเนาะ พี่ก็เลยมีความคิดไอเดียมาบอกทุกคนนะคะว่าถ้าวันไหนรู้สึกว่า เราไม่สบายใจ เราเกิดมาหลายภพหลายชาติ แล้วบางทีทำไมเราชอบฝันร้ายบ่อยๆเนาะ เรามาทำวิธีนี้กันนะคะ เพื่อจะทำให้ เราได้ปลดปล่อยตัวเองและผู้อื่นที่เราตั้งใจและไม่ได้ตั้งใจ กันมาหลายภพหลายชาติเนี้ยให้หลุดพ้นจากกันไป แล้วเราก็จะได้เป็นอิสระและมีความสุขนะคะ คุณอาจสงสัยว่าตัวเองถูกสาปแช่งหรือเปล่า เพราะว่าวันดีคืนดีก็อาจจะมีความรู้สึกว่าทำไมฉันฝันร้ายประจำ มีลางร้ายบอกเหตุ ทำไมชอบกระตุกตาข้างซ้ายข้างขวา กระตุกข้างนี้ทีไรนะ จะมีเหตุแบบนี้ประจำเลยอะไรเงี้ย หรือบางคนก็รู้สึกป่วยออดแอดแอดโชคไม่ค่อยดี อาจฟังดูน่ากลัว แต่ถ้าคิดว่าโดนคำสาปก็ลองถอนคำสาปด้วยตัวเองดูได้เหมือนกันนะคะ วิธีการก็คือ เราแช่น้ำเกลือหรือทำพิธีชำระล้าง ก็จะช่วยขจัดพลังงานลบที่เข้ามาหาเราอะค่ะ รวมถึงการถอนคำสาปแช่ง หรือใครที่เคยสาปแช่งเรา โดยบางทีเราอาจจะพูดจาไม่เพราะออกไปโดยที่ไม่รู้ตัวค่ะ แล้วก็มีการไล่คาถา แบบง่ายๆถอนคำสาป ส่วนพี่นะคะที่เมื่อก่อนพี่ดูดวงเปิดไพ่ให้แก่ลูกดวงเนาะ แล้วก็บางทีการดูดวงของพี่ใช้พลังงานใช่ไหมคะ เราสามารถสื่อสารกับข้างในของเขาได้ เราก็รับพลังงานอะไรมาเยอะๆ บางทีเราก็รู้สึกล้า รู้สึกปวดเมื่อยร่างกาย บางทีแค่เสื่อเราก็เศร้าไปกับเขาและเหมือนเราได้รับพลังงานลบๆจากเขาเนาะ มันก็จะมีวิธีการลบพลังงานลบคือการกาวดิ้งของแต่ละศาสตร์นะคะ แล้ว แล้วแต่ความเชื่อเนาะ แต่ที่พี่ศึกษามาเขาก็จะสอนเราแบบนี้นะคะ คือบางครั้งเราก็เดินกับพื้นหญ้าพื้นดินนะคะ ให้พลังงานลบอะค่ะ เขาออกไปกับพระแม่ธรณีให้ท่านช่วยล้างให้เราเนาะ หรือเราเอาน้ำเกลือค่ะ แช่เท้านะคะ แล้วก็พูด สิ่งดีงามให้สิ่งดีงามเข้ามาในร่างกายเรา เราก็ขอตัดพลังงานลบที่เรารับมาจากผู้คนนะคะ ขอให้เขากับเราตัดกันแค่นี้นะ ก่อนที่เราจะขอดูดวงเขา เราได้ขออนุญาตเขาแล้ว แต่ตอนนี้มันจบสิ้นแล้ว ขอให้เธอกับฉันเราตัดกันนะ ต่างคนต่างอยู่ แล้วฉันก็จะส่งพลังงานรักให้คุณนะคะ วิธีถอนคำสาปค่ะ มันมีหลายวิธีมากเนาะ บางคนก็ส่องกระจกเพื่อถอนคำสาปกลับไป ออกไปอะค่ะ แล้วก็พูดกับกระจกก็ได้ก็มองตัวเราเนาะ แล้วก็พูดไปว่าสิ่งดีงามคืออะไร และสิ่งไม่ดีงามที่เรารู้สึกสัมผัสขอให้ออกไปนะ ฉันขออภัยนะ ฉันขอมอบความรักให้แก่ผู้คนทำกับฉัน และฉันทำกับผู้คนโดยที่ฉันไม่ได้ตั้งใจเนาะ โอเค งั้นเรามาเริ่มค่อยๆเริ่มทำกันเลยนะคะ วิธีที่หนึ่ง แช่น้ำเกลือค่ะ ผสมเกลือสมุทรหนึ่งถ้วย และเบกกิ้งโซดาสักครึ่งถ้วยนะคะ ให้เข้ากันในน้ำอุ่นนะคะ อุ่นจัดๆนิดนึงนะ อุ่นแบบพอที่แบบร่างกายที่จะแช่ในอ่างน้ำ อันนี้เหมาะสำหรับคนที่อยากจะนอนแช่เลยนะคะ สำหรับคนที่นอนแช่หรือว่าถ้าคนอยากแช่เท้าก็วิธีทำคล้ายๆกันนะคะ เพื่อเราค่ะจะได้นำตัวชำระล้าง จากนั้นเอามือกวนน้ำไปในทางทิศทางทวนเข็มนาฬิกานะคะ จนเกลือและเบกกิ้งโซดาละลายเข้ากันนะคะ ปริมาณเกลือกับเบกกิ้งโซดาไม่ต้องมากก็ได้ค่ะ เอาแค่ลงไปสัก สองถึงสาม กรัม แล้วโรยเบกกิ้งโซดาก็พอเนาะ เกลือนะคะจะเป็นเกลืออะไรก็ได้นะ เท่า เท่าที่เรามีในห้องครัวเรือนนะคะ จะเกลือสมุทรหรือเกลือหิมาลัยก็ได้นะคะ เคล็ดลับนะคะ จะหยดน้ำหอมระเหยลงไปในน้ำด้วยก็ได้ตามใจชอบเนาะ ก็จะมีกลิ่นที่แนะนำนะคะ เป็นกลิ่นที่เหมาะสำหรับชำระล้างขจัดสิ่ง ไม่ดี ก็คือจะมีกลิ่นพวกลาเวนเดอร์ เปปเปอร์มินต์ ทีดี ไม้จันหอม และกุหลาบค่ะ สองนะคะ ให้เอามือวนไปที่น้ำค่ะ เบาๆนะคะ แล้วก็ส่งจิตลงไปที่น้ำนะคะ คิดแต่เรื่องดีงาม พลังงานดีๆค่ะ คิดถึงแสงสีขาว แสงสว่าง หรือว่าเป็นแสงจักระก็ได้นะคะ ทั้งหมดเจ็ดแสงนะคะ มีสีแดง สีส้ม สีเหลือง สีเขียว สีฟ้า สีม่วง สีขาวนะคะ ให้เขาไหลเวียนเป็นทวนเข็มนาฬิกาอยู่อย่างนั้นนะคะ เอามือเราอะคะ ไล่ลงไปในน้ำนะคะ แล้วก็คิดแต่เรื่องดีงามเนาะ แล้วก็เตรียมคาถานะคะ คาถาก็คือสิ่งที่คุณอยากพูดออกมาค่ะ จากก้นลึกของคุณ เป็นคำพูดที่อโหสิกรรม เป็นคำพูดที่สวยงาม คุณอยากได้ชีวิตแบบไหน คุณเตรียมคำพูดไว้นะคะ บางคนนึกไม่ออกก็จดก่อนก็ได้นะคะ อาจจะเป็นคาถาแผ่เมตตา คาถาขมากรรม แล้วแต่สิ่งที่เราหาได้ในอินเทอร์เน็ต แล้วก็คำพูดที่ทำให้ตัวเองมีพลัง ฉันเป็นคนดี ฉันเป็นคนงดงาม สิ่งเหล่านี้ค่ะ ที่คุณอยากจะพูดอะค่ะ คุณก็พูดลงไปเลยนะคะ คำพูดของเราเป็นคำพูดที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ การนั่งสมาธิหรือสวดมนต์มีน้ำหนึ่งแก้ว พอเราพอเราสวดมนต์เสร็จเราน้ำมาดื่มก็ได้ หรือเอาน้ำอันนี้ไปกรวดน้ำเพื่อแผ่ความรักให้แก่ทุกสรรพสิ่ง แล้วอันนี้ก็คือแผ่ความรักให้ตัวเราเอง ชำระร่างกายให้ตัวเราเอง เรามาเริ่มข้อสามก่อนลงน้ำนะคะ เราก็ไล่คาถาสิ่งที่เราตั้งใจไว้เนาะ กระดาษทั้งหมดที่เรามีอยากพูดอะไร อยากสั่งจิตสั่งใจอะไร หรืออยากขมากรรมสิ่งไหน แผ่เมตตาให้กับทุกสรรพสิ่ง เราทำจนเสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราค่อยลงน้ำเนาะ เพิ่มเติมคำพูดให้อีกนิดหน่อยนะคะ ขอชำระสิ่งสกปรกด้วยเกลือและน้ำสะอาดนี้ สิ่งชั่วร้ายจงหายไปให้หมด ขอให้ฉันได้เจออิสระภาพ ความรักที่แท้จริง และพบแต่สิ่งดีๆ ขอให้พบความสุข ขอให้เดินทางที่ถูกต้อง ขอให้ทุกสรรพสิ่งที่ฉันทำร้ายเขาและเขาทำร้ายฉัน โดยที่ฉันไม่รู้ตัวตน ที่รู้และไม่รู้กี่ภพกี่ชาติฉันไม่สามารถจำได้ ขอให้ทุกสิ่งทุกอย่าง ตัวฉันและเขาทุกคนมีความสุข ก่อนจบคาถาก็ขอนึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านดูแลเรานะคะ ขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์ทุกสิ่งทุกอย่างเทวดานางฟ้า ที่คอยปกป้องดูแลฉัน ขอให้ท่านมีความสุข ขอให้ท่านปกป้องรักษาฉัน ขอให้ฉันมีความสุข ขอให้ฉันเดินทางที่ถูกต้อง ขอให้ฉันได้เจอแต่สิ่งสวยงาม ขอให้โลกนี้สงบสุข ขอให้ข้าพเจ้าเจอแต่สิ่งสวยงามตลอดไปด้วยเถิด ขอให้ข้าพเจ้าได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ข้าพเจ้าปรารถนา ขอให้สิ่งที่ข้าพเจ้าคิดเป็นสิ่งที่ดีงาม ประมาณนี้ค่ะ ต่อไปขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราก็เอาตัวเรานะคะ ลงไปในอ่างหรือเท้านะคะ แช่ลงไปในน้ำนะคะ เราก็หลับตาค่ะ ผ่อนคลายนะคะ คิดแต่เรื่องสวยงามนะคะ คิดถึงแสงจักระของเราก็ได้ค่ะ ทั้งหมดเจ็ดแสงใช่ไหมคะ เราก็ไล่ตั้งแต่จักระที่หนึ่งขึ้นมาจักระที่สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดเลยนะคะ ค่อยๆหลับตาแล้วก็ทำใจโล่งโปร่งสบายนะคะ นอนแช่สัก สามสิบ นาที สี่สิบ นาทีนิ่งๆนะคะ คิดถึงแสงสว่างขาวจ้าสิ่งนั้น หรือว่าแสงจักระทั้งเจ็ดแสงของเราเนี่ยค่ะ เขาหมุนเวียนร่างกายเราเป็นพลังงานออร่าออกมานะคะ ให้เขาล้างพลังงานลบออกไปนะคะ แล้วก็เพิ่มพลังงานใหม่ที่สดใสเข้ามาในร่างกายเรานะคะ ช่วงนั้นก็เหมือนการนั่งสมาธิ นอนสมาธิทำใจนิ่งๆ โล่งโปร่งสบายไปเรื่อยๆนะคะ แค่นี้ก็เสร็จพิธีแล้วค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ แล้วมาแบ่งปันกันด้วยนะคะว่าเป็นยังไงบ้างค่ะ